เพื่อนๆคะวันนี้นะคะ Tati Tarot ก็มี กำไลหินนะคะกำไลหินแท้ๆเลยนำโชคของแต่ละราศีมานำเสนอนะคะ ตอนแรกก็เริ่มต้นจากการที่บ้าหินก่อนบ้าหินในการเอามาทำ pick a card นี่แหละ จากนั้นก็ไปเจอหินที่ทำเป็นลูกปัด ก็เลยเอามาร้อยเล่นๆดูเอาไปเอามาอ้าวดันชอบมันซะ ก็เลยทำเพื่อขายซะเลย ดังนั้นแล้วถ้าใครสนใจอยากได้กำไลน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ เลือกหินที่มีความหมายแล้วก็ทำให้แต่ละราศีเป๊ะปังมาเฉพาะกิจเลยนะคะ มีจี้ให้ด้วยเห็นไหม หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สนใจทักทายมาซื้อได้เลย แล้วก็ยังมีแบบอื่นๆด้วยนะคะ ตอนนี้เพิ่งเริ่มทำเพิ่งเริ่มทำยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็มีขายๆไปบ้างแล้วเนาะ อันนี้ของราศีเมษนะคะ มีสัญลักษณ์อะไรให้ด้วยนะคะ ก็จะเลือกมา เพราะฉะนั้นแล้วอยากได้ก็ทักทายมาเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาลงใน Shopee ด้วยตอนนี้ ยังไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่ แต่ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละ ก็มีเพื่อนๆทักทายมาซื้อกันพอสมควรแล้ว นะคะ ยังไงก็สนใจทักทายมาเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับเวลา สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ รวมไปถึงเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tati Tarot จ้า วันนี้แล้วก็ได้เวลามาเปิดไพ่ประจำราศีแล้วนะคะทำนายดวงประจำราศีทั้ง สิบสอง ราศีก็ แต่ละราศีไม่ว่าจะเป็นดาวจันทร์อังคารหรือว่า ดาวอะไรไหนๆแม้แต่ลัคนาก็ดูได้นะคะ สมมุติว่าเกิดราศีพิจิกแต่ว่าลัคนาพฤษภคุณก็ไปดูราศีพฤษภเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นกันเนาะ ดังนั้นแล้วนะคะ เอาที่ สะดวกใจเลยแล้วก็เราจะนับวันนับราศีตามตะวันตกเนาะ แล้วก็อย่างที่โชว์ไปเมื่อกี้ก่อนก่อนหน้านี้นะคะ ในคลิปเรามี หินอ่ะอันนี้ให้ดูอีกมุมนึงเมื่อกี้มุมหนึ่งไปละ หินนะคะ หินนำโชคของแต่ละราศีมาขายด้วย แล้วก็มีจี้ราศีให้ใช้ได้ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะคะ เป็นยูนิเซ็กซ์แล้วก็เป็นหินแท้ๆเลย เย็น เย็นสบายเกรดดี คุณภาพดี พลังงานดีด้วยนะคะ มีเพื่อนๆของเรามาซื้อไปแล้วคนแรกเลย เอฟ ซี ทั้งช่อง มาซื้อไปวันถัดมาถูกรางวัลนะคะ ถูกลอตเตอรี่สองตัว แล้วเราเองเราก็เป๊ะเหมือนกันแล้วก็ใส่ของเราเห็นไหมมีปีเสียจิ๋วด้วยนะคะ เป็น baby ปีเสียเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าใครอยากได้ทักทายมาเลย โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาอัปเดตกันดีกว่านะคะ ว่าตอนนี้พลังงานของแต่ละราศีเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ ค่ะ ชาวราศีธนูที่น่ารักทุกท่านค่ะ มาดูกันสิว่าการงานการเงินของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วเราจะมาดูเรื่องความรักกันเนาะว่าเป็นไปในทิศทางไหน ชาวราศีธนู ความรักเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย โอ้ ไม่ใช่ความรักพูดผิด การงานการเงิน อันนี้จะเป็นลัคนาดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ดูได้หมดเลยนะคะ ว้าว The Emperor Upright จะได้เป็นเจ้าคนนายคนอยู่นะคะ ตั้งใจทำงานเนาะ แล้วก็ Two of Cups Upright และดูเหมือนผู้บังคับบัญชาเอ็นดูนะคะ หรือถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนั่นหมายถึงว่าคู่ค้าของคุณหรือว่าลูกคงลูกค้าเนี่ยเอ็นดู แล้วก็พร้อมให้การสนับสนุนเป็นอย่างมากเลยเนาะ รัดค่ะรัดมากอ่ะแล้วก็ King of Wands Reverse นะคะ แต่ดูมันเหนื่อย <laughs> ใช้กำลังเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะ Nine of Pentacles Reverse อูและดูเหมือนว่าใครๆก็ต้องการจะมาพึ่งพาในช่วงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเลือกคนนะคะ อย่าไปใจดีกับทุกคนเนาะ มันจะเหนื่อยโดยที่ไม่ได้อะไรตอบกลับมาแต่กลายเป็นความเครียดแทนนะคะ Temperance Upright แต่ก็ดีอยู่นะ เพราะว่าพลังงานของคุณดูคงที่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ดูดีเลยแหละ เป็นตัวของตัวเองแล้วก็คงที่ Seven of Cups Reverse ดราม่าต่างๆในชีวิตก็จะลดน้อยถอยลง อุ้ยเสียง <coughs> ก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลงแล้วนะคะ มันก็จะดีขึ้นตามลำดับแล้วนะ ดีมากเลย สู้ๆค่ะ ลุย ลุย อ่า แล้วก็ Eight of Wands Reverse และดูเหมือนว่าการเดินทงเดินทางต่างๆ จะดีเลย์อยู่เนาะช่วงนี้หรือไม่ไพ่อยากจะบอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ นิดเดียวไม่เยอะนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ต้องรีบเลยว่างั้น อืม แล้วก็ Six of Cups Reverse Reverse ดูเหมือนคุณก็ไม่ค่อยจะโหยหาอดีต <laughs> เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ประมาณว่าไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ดูปล่อยวางเนาะช่วงนี้แล้วก็ Hermit Upright ไม่ค่อยอยากยุ่งกับใคร อยากอยู่เงียบๆ ไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับใครเนาะ Seven of Pentacles Reverse โอเค ดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะ ชาวราศีธนูต้องการความสงบในชีวิตโดยการที่มุ่งหน้าทำในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ซึ่งถามว่าดีไหม ดีมาก แล้วถ้าจะมีการเดินทางเกิดขึ้น เช่น เอ่อ หัวหน้าอาจจะอยากให้คุณไปดูงานที่ต่างประเทศ ไปดูงานต่างจังหวัด หรือไปทำอะไรต่างๆ ที่มันมีการเดินทางร่วมด้วยนะคะ ในจุดนี้มันจะมีการดีเลย์เกิดขึ้น หรือไม่ก็ถ้าคุณต้องการที่จะไปทำงานต่างประเทศ หรือมีการเดินทางในการทำงาน ไพ่บอกว่าค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อย่าเร่งตัวเองค่อยๆไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะมีการ delay เกิดขึ้นก็คือล่าช้ากว่ากำหนดสักหน่อยหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถือว่ามันเป็นการ เริ่มต้นที่ดีเพราะว่า จริงๆแล้วพลังงานคุณในช่วงนี้จักรวาลอยากให้คุณพักผ่อน ไม่ได้หมายความว่าหยุดทำงานนะพักผ่อนในที่นี้คือเอ่อไม่ต้องออกไปพบปะผู้คนมากนักให้อยู่กับตัวเองเยอะๆเพื่อ รักษาสุขภาพจิตของตัวเองด้วยนะคะถ้ามีการเตือนแบบนี้เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าดราม่าอาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าคุณไปพบปะผู้คนเยอะๆเพราะว่าอย่างที่บอกไปคือแลดูเหมือนว่าพลังงานในช่วงนี้ใครๆก็ต้องการที่จะเข้ามาเพื่อให้คุณช่วยเหลือ ให้คุณเป็นที่พึ่งพานั่นแหละแต่แลดูเหมือนว่าคุณเองก็จะไม่สามารถพึ่งพาใครได้เลยเพราะว่า เวลาต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่นเขาอาจจะบอกว่าเขาไม่พร้อมหรืออะไรก็ว่าไปนะคะดังนั้นสิ่งที่คุณควรจะทำคือเลือกตัวบุคคลแต่ถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้อย่ายื่นมือเข้าไปช่วยใครเลยจะดีกว่าแต่ถ้าใครมาขอความช่วยเหลือ ให้พิจารณาเป็นรายบุคคลไปนะคะแล้วก็งานที่ที่ทำงานเอาแค่งานตัวเองไม่ต้องเอางานคนอื่นเพราะสุดท้ายแล้ว เขาได้ผลงานคุณไม่ได้ นะ อ่ะดูซิว่าจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะบอกอีกเพราะว่าเราอ่านแบบเนื้อเนื้อเน้นๆไม่เอาเยอะ เยอะในที่นี้คือน้ำนะคะมันเสียเวลาเนาะ เอาเนื้อเนื้อพอเลยแม่ดูสิ จักรวาลอยากจะบอกอะไรว้าวเขาบอกว่าเวลาจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งนะคะให้เวลากับตัวเองด้วยเนาะ ที่ผ่านมาน่าจะเหนื่อยนะถึงอยากอยู่คนเดียวน่าจะไปประสบพบเจอเหตุการณ์ที่วัดใจเยอะแยะมากมาย เอ๊ะเดี๋ยวนะแมวเราร้องแมวเราไปไหน แป๊บนึงนะคะ เหมือนได้ยินเสียงมิลานร้อง อืมมา อืมอ่ะแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปลี่ยนมุมมองกับบางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วบางสิ่งบางอย่างมันจะเปลี่ยนตามซึ่งจริงๆแล้วเนาะ มันมาจากความคิดของเราด้วยนี่แหละถ้าอะไรมันไม่ได้ผลลองปรับเปลี่ยนวิธีคิดหรือการมองอะไรใหม่ๆดูเนาะ โดยเฉพาะกับผู้ผู้คนนะคะถ้าไม่ได้เรื่องตัดทิ้งไปเนาะ อ้าวแม่เรารู้สึกว่าจะได้ยินเสียงแมวเราร้องจริงๆ แต่ไม่รู้อยู่ที่ไหน <laughs> อ่ะ แล้วก็มันเป็นเวลาที่คุณควรจะมีความสุขกับตัวเองได้แล้วนะอย่าไปช่วยเหลือผู้คนมากนะคะ อ่ามาอีกสองใบแล้วก็จะไปดูเรื่องความรักกันแล้วถ้าเป็นไปได้มีเวลาว่างๆก็ลองนั่งสมาธิดูหรือถ้าไม่มีเวลานั่งสมาธิใช้วิธีการทำสมาธิดูนะคะเพื่อจิตใจจะได้สงบขึ้นด้วยเนาะ อืม โว้ไม่สบายหรือเปล่าคะได้เวลาเยียวยาตัวเองแล้วนะทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะจ๊ะชาวราศีธนูลองดูอ่ะมาทีนี้เรามาดูเรื่องความรักกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างมันมีผลพวงมาจากความรักหรือเปล่าที่ทำให้คุณรู้สึกอยากอยู่เงียบๆคนเดียว มาดูซิเพราะว่ามนุษย์เราเนาะ ชีวิตดำรงอยู่ได้ด้วยหนึ่งเลยเงินสองความรัก พอไม่มีความรักบางทีมันก็เหมือนจะแบบไม่มีแรงบันดาลใจไม่มี passion ใช่ไหมเป็นทุกคนแหละค่ะ แบบใดแบบหนึ่งเขาถึงเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไงคนโสดใช่ไหม เนี่ยแหละเราก็ห่วงแมวเราเมื่อกี้ได้ยินเสียงร้องไม่รู้อยู่ที่ไหน <laughs> แต่ไม่มีอะไรหรอกเขาก็ร้องของเขาอย่างนี้แหละ เรียกร้องความสนใจไงต้องการความรัก มาดูซิว่าธนูมีใครต้องการความรักจากธนูหรือธนูต้องการความรักจากใครไหม แฟนเก่าเราก็ธนูมองโลกในแง่ดีแล้วก็โดนคนอื่นเอาเปรียบตลอดเลย <laughs> ใจดีมาไม่มีพิษมีภัยกับใครยกเว้นกับตัวเอง เพราะชอบทำตัวเองเจ็บจากการที่ไปใจดีกับคนอื่นนี่แหละเพราะฉะนั้นคุณต้องระวังนะคะ อ้าวมาดูซิธนูเป็นไงบ้าง อืมแม่เราก็ราศีธนูว่าไป <laughs> อย่างเฮี้ยมอย่างอย่างเฟียว <laughs> มา เดือดร้อนเพราะชาวบ้านเขาตลอด มาค่ะเป็นไงบ้างความรักของธนู โอเค อ่ะมา โอ้ The Empress upright เขามองคุณดีอยู่นะเนี่ย Ace of Swords upright ถ้าต้องการมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตกำลังจะมาแล้วนะคะถ้าเบื่อหน่ายคนเดิมๆหรือตอนนี้เป็นโสดและดูเหมือนว่ามีคนเริ่มสนอกสนใจคุณเข้ามาบ้างแล้วว้าย <laughs> มาเบิ้ลเลยค่ะ Ace of Pentacles ด้วย upright อาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะคะ ดูพลังงานชีวิตดีช่วงนี้อย่างที่เราบอกว่าพลังงานชีวิตคุณคุณเป็นคุณเลยเป็นตัวของตัวเองเลยสบายๆ อ่ะ Nine of Wands Reverse แล้วประเด็นเลยคือคุณก็ไม่ได้มีกำแพงอะไรแต่คุณก็เลือกคน นะคะ ดีอยู่ค่ะดีอยู่ อ๋อนี่ไงแมวเราโผล่มาแล้วนางไปกินข้าวมา <laughs> The Devil Upright แล้วดูเหมือนว่าคู่กรณีคุณไม่ว่าจะเก่าหรือจะใหม่หรือแม้แต่กระทั่งคนใหม่ๆเข้ามาที่แม้แต่คุณเองก็ยังไม่รู้ว่าใครนะคะมีความหมกมุ่นกับคุณเป็นพิเศษเลยช่วงนี้ แล้วก็ King of Wands Reverse แต่เขายังไม่ค่อยกล้าเข้าหาเท่าไหร่เพราะเขามองว่าตัวเขาเองเนี่ยยังไม่ค่อยมีความมั่นใจทางลักษณะกายภาพเช่นอาจจะผอมไป ไปกินเบียร์เยอะแล้วพุงอ้วนยังไม่ได้ปั่นซิกแพคหรือ ยังไม่ได้ไปฉีดโบท็อก <laughs> อะไรก็ว่าไปได้ทั้งหมดเลยนะคะที่มันเป็นเรื่องทางกายแล้วเขายังรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ อ่ะ Nine of Swords นะคะ Upright อืมจริงกังวลแล้วก็ค่อนข้างคิดถึงนะคนเก่าของคุณก็ค่อนข้างหมกมุ่นเรื่องคุณนะคะเนี่ยออกจากหัวไม่ได้เลยมีความเครียดสูงมากเพราะไม่รู้จะทำยังไงให้ ความสัมพันธ์มันไปต่อได้แบบดีๆที่หาตรงกลางร่วมกันได้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตรงกลางมันต้องเป็นแบบไหนนะ Seven of Swords มันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อตัวเขาไม่เป็นตัวของตัวเองเนี่ย มนุษย์เราถ้าต้องการความสมดุลอันดับแรกคือต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง ในขณะที่เขาใส่หน้ากากหาคุณแล้วเขาจะหาตรงกลางได้ยังไงคะ ใช่ไหม อ่ะ The Star upright แต่เขาก็คิดอยู่นะว่า ให้อะไรอะไรมันดีขึ้นแล้ว คงถึงเวลาที่เขาจะเข้ามาหาคุณ หรือบอกกับคุณไปตรงๆว่าเขารู้สึกยังไง อันนี้ถ้าไม่มีใครใหม่เข้ามาเลยนะคะ ก็เป็นไปได้มากเลยว่าคู่กรณีของคุณ คนเก่า อ่ะเหลือคนที่เข้ามาส่องของธนูนะคะ ไปปรับเปลี่ยนบทบาทกันได้เนาะ ในจุดนี้เลยคือไม่ว่าจะใครก็ตาม จะใหม่หรือจะเก่า คนคนนี้ เอาเป็นคนที่คุณรู้จักแล้วดีกว่า เป็นคนที่เคยมีประเด็นกับคุณมาแล้ว เขามีบางสิ่งบางอย่างที่จะเปิดเผยกับคุณ และต้องการที่จะขอโทษเพื่อขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ ดังนั้นเราถึง มีความรู้สึกไปในทิศทางที่ถ้าเป็นธนูที่ เอ่อแต่งงงแต่งงานหรือมีความสัมพันธ์กับคนคนนี้แบบซีเรียสแบบจริงจังผ่านมาแล้วนะคะ แม้กระทั่งเป็นแม่ของลูกเขาหรือเป็นพ่อของลูก โอกาสที่เขาจะมาขอโทษแล้วก็เปิดเผยบางสิ่งบางอย่างกับคุณมีสูงมาก แต่ไม่ได้หมายความว่า เอ้ย ถ้ามันไม่ดีแล้วเลิกกันไปเขาไปนอกใจหรือกลับมาขอโทษคุณแล้วหมายความว่าคุณจะต้องรับเขากลับมาคืนนะ อันนี้อยู่ที่คุณเลยนะคะ ว่าคุณจะตัดสินยังไงเนาะ แต่ที่แน่ๆคนคนนี้นะคะ มันมีเหมือนบางสิ่งบางอย่างติดค้างเขาอยู่เขารู้สึกเป็นหนี้คุณ อืม และเขาก็ต้องชดใช้หนี้ตรงนี้ เอางี้ดีกว่าเราขออนุญาตเปิดไพ่ข้อความ เพื่อความกระจ่างชัด เพราะที่แน่ๆคือเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย หมกมุ่นแล้วก็เต็มไปด้วยความกลัว กลัวในเรื่องต่างๆ แล้วประเด็นคือน่าจะเป็นคนตลบตะแลง พูดจา ไม่เป็นความจริงคนท่านปิ้นปิ้นปล้อนกับกระร่อนประมาณนั้นเลยนะคะอ่ะ อ่ะเขาไปพบไปเจอเหตุการณ์แย่ๆในชีวิตมามากมายเลยนะคะ ดังนั้นเขาต้องการเวลาที่จะเยียวยาตัวเอง แล้วก็ ต้องการพื้นที่ส่วนตัวสักหน่อยหนึ่งนะ อืม โอ้ เขาขอโทษนะคะ เขาเป็นคนที่ทำมันพังหมดเลย แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะแก้ไขมันยังไงดี น่าจะเป็น น่าจะเป็นเรื่องใหญ่อยู่เนาะธนู พอดูแล้วคืออย่างที่ไพ่บอกนั่นแหละ คุณไม่จำเป็นจะต้องเอาเขากลับมาคืน ถ้าเขาทำคุณแบบแสนสาหัสนะคะ อ่า ว้าย คุณเขาบอกคุณว่ามันผิดที่เขาเองที่เขาทำให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ เขาเป็นคนที่ทำร้ายจิตใจคุณ โอ้ เดี๋ยวสักครู่นะคะ แป๊บหนึ่งนะ ค่ะ พนักงานมาส่งของ แล้วก็มีเก็บเงินปลายทาง <laughs> มาต่อเลยค่ะก็คืออ่ะอย่างที่บอกคือเขาไม่อยากให้คุณโทษตัวเองว่าคุณเป็นอย่างนั้นคุณเป็นอย่างนี้มันถึงเป็นแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ มันคือผลงานคุณภาพที่เขาสร้างสรรค์ให้คุณทั้งหมดเลยนะคะความผิดอยู่ที่เขาเต็มๆเราไม่รู้เขาไปทำอะไรให้คุณนะแต่มันมีเรื่องอีกหลายอย่างมากมายเลยที่เขาอยากจะสารภาพดังนั้น ในบางกรณีเราว่าไม่ต้องมาสารภาพก็ดีกว่าไหม เพราะบางทีคุณอาจจะ move on คุณอาจจะทำใจได้แล้วแล้วพอคุณมาได้ยินอีกมาได้ยินซ้ำๆมันจะทำให้รู้สึกแย่ไปใช่ไหม แต่ประเด็นคือเขาต้องการขอโทษนั่นแหละค่ะแล้วเราก็อยากให้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมีคนใหม่ๆที่พร้อมจะมีความมั่นคงเข้ามาเราอยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆในกรณีที่คุณอยากมีใครสักคนเนาะ อ่ะมาเลย อืม โอเค เอาแต่ใจแล้วก็เห็นแก่ตัวมากเลยนะคะคนคนนี้เขาบอกว่าเขาเคยชินกับการที่เขาได้อะไรมาในแบบที่เขาต้องการก็คือในวิธีของเขานั่นแหละแต่คุณสอนให้เขารู้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เขาก็จะต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อคนอื่นด้วย อย่าเห็นแก่ตัวนั่นแหละภาษาบ้านๆคืออย่าเห็นแก่ตัวมากว่างั้นนะคะอ่ะแม่ อ๋อ อันนี้เป็นไปได้นะว่าเขาไปเอาคนอื่น แล้วทีนี้คนอื่นมันไม่ได้เรื่องได้ราวก็จะกลับมาหาคุณเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าแหม ถ้าพอใจในสิ่งที่มีตั้งแต่แรกก็คงดีไปแล้วแหละเพราะว่าสิ่งอื่นๆที่ไปเลือกแล้วไม่ได้เลือกคุณอ่ะมันไม่ได้ดีอย่างที่เขาคิด คุณขาถ้าเขากลับมาขอโอกาสจะไปต่อกับคุณคุณต้องคิดดีๆนะเพราะเรารู้สึกไม่ค่อยไว้ใจคนคนนี้เท่าไหร่ เขาเป็นหนี้บุญคุณคุณ เขาเป็นหนี้หลายๆอย่างกับคุณหรือในบางคนจริงๆเป็นหนี้ที่เป็นเงินเป็นทองอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ ดังนั้นเราคิดว่าคนคนนี้ไว้ใจค่อนข้างยากสักหน่อย ดูยังไงก็ไม่รู้เป็นคนที่แบบ ดูมันหน้ามันโหนกคิดว่าตัวเองจะหาอะไรที่มันดีกว่านี้ได้แต่บังเอิญไปแล้วมันไม่ได้ดีอย่างที่คิดนั่นแหละเนาะอ้าวแม่สองใบสุดท้าย Queen of Pentacles คุณมีสิ่งนี้ค่ะเขาถึงกลับมาคุณมีความมั่นคงคุณมีเงินคุณมีอะไรอะไรต่างๆที่เป็นหลักประกันให้เขารู้สึกมั่นคงเพราะฉะนั้น คิดดูดีๆเนาะ อืม แล้วก็ Ten of Wands upright ไพ่บอกถ้าปล่อยจบไปเลยก็ดีค่ะภาระทางใจล้วนๆโอ้ยเตรียมตัว <laughs> เตรียมตัวหนีค่ะ Four of Swords Reverse คุณจะไม่ได้พักผ่อนเลยถ้าคนคนนี้กลับเข้ามาดังนั้นเราอยากให้คนที่เข้ามาเป็นคนใหม่ๆดีๆมากกว่าขออวยพรให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะไม่อยากให้เจออะไรแบบนี้อีกแล้ว ไม่ไหวเลยเนาะโอเคประมาณนี้ค่ะราศีธนู เดี๋ยวมันจะเยอะยืดยาวแล้วทำให้คุณเครียดไปกว่าเดิมเพราะฉะนั้นขออวยพรให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะแล้วก็ถ้ารักกันชอบกันชอบกันอ่านสไตล์เราตรงๆตรงไปตรงมาไม่เอาใจคนดูไพ่ออกมาแบบไหนเป็นไปแบบนั้นก็อย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูโฆษณาให้แล้วก็กด Super Thanks ให้ด้วยค่ะยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนอ่อน ทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตาเพราะเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆมานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด สาม แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด หกสิบสาม ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี หกสิบสาม ใบ ราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ น่ารัก ค่ะ อันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ อ่า แล้วก็สำรับที่สองนะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Cards อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้น จำนวน หกสิบสาม ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิง หรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ อ่า หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี หกสิบสาม ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ อ่า หกสิบสาม ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจ น่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ อ่า Mend and Move On ก็คือไพ่ สามร้อยหกสิบห้า วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้าง เอ้ย ด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน หกสิบสาม ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเองหรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อ่ะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูปคนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ อ่ะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้งสามสำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลย ทั้งสามสำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก อ่ะราคาเท่ากันนะคะหกสิบสามใบราคาหกร้อยสามสิบเก้าบาทเท่ากันด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะสั่งซื้อได้เลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จเดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุนบ๊ายบายค่ะ